เริ่มจากศูนย์ไป หนึ่งหมื่น อี พี ที่สอง จุดเริ่มต้น ต่อจาก อี พี ที่หนึ่ง ผมก็มาอาบน้ำสระผมให้เรียบร้อยนะ เพราะว่าเราเนี่ยมีภารกิจที่จะต้องทำก็คือการตัดรูปนั่นเอง ใช่ครับ แล้วก็นั่งกินกาแฟก็การตัดรูปก็ผมจะตัดแบบง่ายๆ ไม่ได้ใช้ฝีมืออะไร เพราะว่าไม่มีฝีมือนั่นเอง ในระหว่างนั่งดูผมตัดรูปเนี่ย พวกคุณสังเกตไหมว่ามุมซ้ายบนเนี่ยจะมีตัวเลขวันบอกอยู่ อ่า อี พี หนึ่งไม่มีใช่ไหม เพราะว่าผมลืมใส่ขอโทษด้วยครับ แต่ถ้าไม่ชอบอยากให้ออกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันนะครับ เอาละหลังจากนั่งตัดไปนานก็นี่ผลงานของผม เสร็จแล้วก็มานั่งเปิดไพ่ดูดวงให้ตัวเองนะครับ เสร็จแล้วผมก็มาอัพเวลให้คาปิบาร่าครับ เพราะว่าคาปิบาร่าราคากำลังดีเลย หลังจากนั้นผมก็เอาพวกน้องๆมาขายนะครับ ผมนี่ผมจะโดนจับติดคุกไว้เนี่ย เพราะว่าอาสัตว์กรมปศุสัตว์อย่ามาลงผมเลยนะครับ ทำมันดีด้าไปเถอะตีต่อไปเดี๋ยวก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ใช่ครับผมเศร้า จากที่พวกคุณเห็นไปในวันที่เก้าผมขายได้แค่สองตัวในหนึ่งวัน ซึ่งผมเนี่ยออกจากงานไม่ได้ไปวิ่งวิน รายได้ของผมจะขึ้นอยู่กับการที่ว่าผมจะขายวันนั้นได้กี่ตัว และการมองตลาดว่าฟองสบู่ใกล้จะแตกหรือยัง ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ผมก็ทำเต็มที่แล้วนะในช่วงนั้น เพราะว่าผม เร่งแบบว่าใช้สามเครื่องในการฟาร์มเวลเลย แต่ว่ามันก็ไม่ทันอยู่ดีครับ มันเรียกว่าผิดหวังอ่ะ เออ ผมทำเต็มที่แล้วแต่มันได้แค่นี้อ่ะ มันรู้สึกพ่ายแพ้ยังไงไม่รู้อะนะ เอาล่ะตั้งสติแล้วก็วิเคราะห์ตลาด หลังจากนั้นผมก็วิเคราะห์ตลาดว่าดีโลเนี่ยแหละที่จะมาแทนคาปิบาร่าแน่นอน ก็เลยไปคว้านซื้อให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมทำได้ เช้าวันใหม่กับช้างคนเก่า อาบน้ำโกนหนวดให้เรียบร้อยนะ หลังจากนั้นก็มาขายสัตว์ยิบยิบย่อยๆเพื่อที่จะเก็บเครดิตในเพจ แล้วดีโลก็เป็นกระแสแล้วผมก็ขายได้หกสิบบาท และแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ผมเกือบโดนบิด คือผมเนี่ยไปประมูลไดโนเสาร์ที่มันชื่อว่าอีกัวโนดอน ชื่อผิดก็ขออภัยด้วยกันนะครับ คือผมไปประมูลแล้วมันจบประมูลที่สามสิบบาทพอดีก็คือราคาที่ผมปักไว้ เขาทักมาเสร็จผมก็โอนเงินให้เขาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ขอเตือนเลยนะครับว่าซื้อขายเนี่ยควรที่จะผ่านคนกลางนะครับ เพราะว่าอัตราการโดนบิดสูงมาก แต่คือในเหตุการณ์เนี่ยคือมันเป็นช่วงเช้าเอาง่ายๆก็ไม่ต้องอ้างช่วงเช้าหรอก คือผมขี้เกียจหาคนกลาง เพราะว่าผมในผมใช้เพจในการแบบว่าติดต่อนะแม่งทักหาใครไม่ได้เลย นั่นแหละผมก็เข้ามาในเซิร์ฟวีเขาแล้วเขาก็อ้างว่าโอ้ยเดี๋ยวเน็ตช้าบ้างเดี๋ยวแบตจะหมดบ้างผมก็เลยมันตุ่ๆแล้วมันโกงหรือเปล่าผมก็เลยคิดที่จะปล้นผลไม้แม่งเลย แต่ท้ายที่สุดแล้วผมก็ได้สัตว์มานะครับผมก็ถือว่าคุ้มค่ามากสามสิบบาท หลังจากที่ได้สัตว์ใหม่มาผมก็อัพเวลให้ดีโลรัวๆเลยนะครับ แล้วก็ได้มาขายดีโลได้มีอีกหนึ่งร้อยบาท
ก็ขอตัดจบ อี พี สอง แต่เพียงเท่านี้นะครับผมอ่าอัดหลายรอบเหลือเกิน เพราะว่าผมเนี่ยพูดไม่รู้เรื่อง เออ เห็นไอตัวอะไรข้างหลังไหมเออไม่ต้องไปสนใจมันนะคือ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายหลายอย่างใน อี พี สอง แต่ว่าผมจะไปเล่าใน อี พี สอง อี พี สองจุดหนึ่ง นะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องการขายของในเกมเออมีสาระ ซึ่งใครอยากจะรู้เกี่ยวกับ ด้านการขายของในเกมไปดู อี พี สองจุดหนึ่ง ได้เลยจะตัดเนื้อหาส่วนนั้นไปนะ คืออัปเดตยอดตอนนี้ก่อนเลยคือนี่ ไม่รู้ว่าถ่ายออกมาแล้วตัวเลขมันจะตรงหรือเปล่านะเพราะว่าในกล้องที่ถ่ายตอนนี้มัน ตัวเลขมันกลับด้านกัน คือสองร้อยยี่สิบห้าบาท ใช่ครับมันจริงๆมันควรจะเยอะกว่านี้ผมเนี่ยเอาหนึ่งร้อยบาทไปซื้อยาให้แม่เพราะว่าแม่เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะแต่ไม่ได้ไปหาหมอซื้อยากิน ซึ่งแม่ไม่ได้ขอหรอกผมซื้อให้เอง แล้วก็ไม่ต้องห่วงครับผมเก็บเงินกับแม่แน่นอนสิ้นเดือนคืออยากจะให้แม่นะแต่ว่าช่วงนี้ลูก ตั้งตัวอยู่สร้างตัวอยู่เออ ร้อยหนึ่งก็ต้องเอาเออเพราะว่าช่างเรื่องยามันไปเถอะ แล้วก็ผมเนี่ยเศร้าเกี่ยวกับ สัตว์เลี้ยงที่ผมขายในเกมอะนะอืม จะไปลงลึกใน อี พี สองจุดหนึ่งนั่นแหละแล้วก็เศร้า ผิดหวังนะครับ แน่นอนนะครับผมเนี่ยติดนิสัยสันดานเสียก็คือ เอาไปซื้อ ซื้อน้ำขาวกินแล้วกันเออน้ำใสน้ำขาว ก็เป็นนิสัยเสียของผมอะนะเออแล้วก็มีซื้อบุหรี่ ก็ อ่าอธิบายก่อนว่า ตั้งแต่ อี พี หนึ่งอันเนี้ยคือผมไม่ได้ออกไปวิ่งรถไม่ได้ออกไปวิ่งวินเลยคือผมโฟกัสเกี่ยวกับ การขายเกมอย่างเดียวซึ่งผมไม่มีรายได้แล้วก็ไม่มีเงินใช้เกี่ยวกับส่วนตัวอะไรเลยเพราะฉะนั้นมันจะรวมอยู่ในเงินที่ผมหามาได้เออผมก็พยายามที่จะไม่ใช้ เงินส่วนนี้ไปกับอะไรมากอยู่แล้วเพราะว่าโดยส่วนตัวผมไม่ได้เป็นคนที่ใช้จ่ายอะไรมากมายยกเว้นเกี่ยวกับค่าน้ำขาวเกี่ยวกับ <laughs> ก็ประมาณนั้นคือข้าวเนี่ยผมไม่มีก็ก็ไม่กินเออผมอยู่ได้ประมาณนั้นแหละเออผมก็วันๆผมก็อยู่ในห้องเปิดแอร์ฟาร์มของในเกมอะนะ ก็ สำหรับ <coughs> ก็ อี พี สอง ก็คงจะไม่มีอะไรมากมายแล้วล่ะ แต่ว่าขอทิ้งท้ายไว้ก่อนเลยว่าคือผมมองเห็นเส้นทางหนึ่ง เกี่ยวกับการขายเกมนั่นแหละเป็นเทคนิคแล้วกัน อืม ซึ่งผมเชื่อว่ามันจะนำพาผมไปสู่เศษหนึ่งส่วนสิบของเป้าหมายของผมนั่นเองก็คือ หนึ่งพัน บาท เออและหลังจากจบ หนึ่งพัน บาทเราจะไปทำธุรกิจอื่นก็ขอให้ติดตาม อี พี ที่สามไว้ด้วยนะครับผม